ค่ะวันนี้ขออภัยที่ดูเหมือนเป็นการบรรยายนะคะแต่ว่าฉันคิดว่าปัญหาเรื่องความขัดแย้ง เป็นเรื่องสำคัญ ในรอบที่เมื่อกี้ที่ผ่านมาเราพูดถึงความขัดแย้งรองกับความขัดแย้งหลักแปรเปลี่ยนกันได้ นะคะ แต่ความขัดแย้งหลักที่ถาวรก็คือกลุ่มผู้ปกครองกับประชาชนผู้ถูกปกครอง ในหมู่ผู้ปกครองก็มีความขัดแย้งกันได้ และแปรเปลี่ยนสถานะของผู้ปกครอง และในหมู่แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่า ฝ่ายประชาชนนั้น ขัดแย้งกับผู้ปกครอง แต่ถามว่าในหมู่ประชาชนมีความขัดแย้งในหมู่ประชาชนได้ไหมมีได้เช่นกัน แต่ถ้าเมื่อใดมีอำนาจการต่อรองประชาชนก็จะลดลงหรือถูกแบ่งแยกทำให้กลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายปกครองนะคะ ดังนั้นอยากจะพูดย่อๆในเรื่องของความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ในหมู่ประชาชนของเราในปัจจุบัน เราถือว่าฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตย ทั้งหลายฝ่ายที่ต่อต้านรัฐประหาร ซึ่งอาจจะเป็นนิยาม โดยทั่วไปของประชาชนนะฮะและโดยเฉพาะคนเสื้อแดง ประชาชนที่ต้องการอำนาจคืนประชาชนที่ถูกปกครอง เราถือว่าเป็นฝ่ายประชาชน นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝ่ายประชาชนที่ต่อต้านรัฐประหาร และต้องการให้คืนอำนาจให้ประชาชน อันนี้จะเป็นประชาชนสีแดง สีแดงเข้มที่มีค่อนข้างมาเป็นกองหน้า นะคะที่ค่อนข้างมาเป็นกองหน้า ของการเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะนั้นประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย เราก็ถือว่าจะเป็นฝ่ายประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกองหน้าทั้งสิ้น ถามว่าเรามีมากไหมเรามีความขัดแย้งมีหลายกลุ่มไหมมีหลายกลุ่ม แต่ว่าตราบเท่าที่ยังเป็นถนนของการเรียกร้องประชาธิปไตย ถนนของการต่อต้านรัฐประหารเราก็จะถือเป็นฝ่ายประชาชน แต่แน่นอนมันอาจจะมีแนวทางนโยบายหนทางท่วงทำนองต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกัน และอาจจะมีความสะดวกในการจัดตั้งองค์กรแตกต่างกัน ถ้าเราเข้าใจว่าเป็นฝ่ายประชาชนด้วยกันไม่มีปัญหาเพราะนั้นดิฉันอยากจะเรียนว่า สำหรับนปช.นะคะและรวมทั้งตัวดิฉันเอง ความเข้าใจผิดๆที่ถูกทำให้เผยแพร่ว่า นะฮะเรารังเกียจกลุ่มอื่นนั้นไม่จริง เพราะถ้าเรายึดหลักการเราต้องถือว่าเขาเป็นฝ่ายประชาชนด้วยกัน ยิ่งถ้าชัดเจนว่าเป็นองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ยิ่งชัดอันนี้ยิ่งสะดวกนะคะเช่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม วันอาทิตย์สีแดงกลุ่มแดงสยามกลุ่ม24มิถุนา อันนี้ชัดเจน ว่ามีความแตกต่างกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องถือเป็นฝ่ายประชาชนทั้งหมดนะฮะ ปัญหาของบางปัญหาเป็นบางปัญหาที่ถูกขยายและยังไม่เป็นความจริง คือ หลายส่วนอาจจะต้องการให้มีการแย่งการนำกัน ในความเป็นจริงมันเป็นการนำโดยธรรมชาติ กลุ่มใด เช่นกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงก็จะมีแฟนคลับ ที่ชอบท่วงทำนอง ของคุณสมบัติบุญงามอนง หรือว่าสะดวกที่จะไปร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กระทั่งคนที่เป็นนปช.ก็ไปร่วมกับวันอาทิตย์สีแดงหรือบางทีก็มีกลุ่มสองขา ประชาธิปไตยมีกลุ่ม ญาติวีรชนมีกลุ่มหลายๆกลุ่มขึ้นมา เราถือเป็นฝ่ายประชาชนโดยหลักการต้องไม่ขยายความขัดแย้ง อย่าเอาปัญหาส่วนตนมาเป็นปัญหาหลักการ และบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ร้ายกัน ตัวดิฉันเองไม่สะดวกใจ ที่จะพูดในหลายเรื่องเพราะมันจะเป็นการแก้ตัวกัน แม้จะเป็นระหว่างองค์กรก็ตาม ยกตัวอย่างง่ายๆ กลุ่มแดงสยามก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าชัดเจนว่า ได้แยกไปหลังจากมีความขัดแย้งในตอนถวายฎีกา นะคะต่างฝ่ายต่างสร้างองค์กรของตนนี่ยกตัวอย่าง หรือกลุ่ม24มิถุนาก็มีมายาวนาน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ในฝ่ายประชาชนอย่าขยายความขัดแย้ง อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นเรื่องขยายเป็นเรื่องหลักการนะฮะ และหลายเรื่องก็ไม่จริง หลายเรื่องก็ไม่จริง นะคะดังนั้นก็ขอเรียกร้องว่าอย่าขยายเรื่องส่วนตัวเป็นปัญหาหลักการเพราะเราเป็นฝ่ายประชาชนด้วยกันบางครั้งเราใกล้กันบางครั้งเราห่างกันตามเหตุการณ์ นะฮะ แล้วบางครั้งเนี่ยเราใช้หลักแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ เพราะว่าเป็นคนละองค์กร แต่ว่า ในการต่อสู้เราก็ยึดหลักผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก ถ้ากลุ่มใดองค์กรใด นะฮะอาจจะมีการทำอะไรสุ่มเสี่ยง ถ้าเรา เตือนกันได้เราก็เตือน แต่ถ้าเราเตือนไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นลักษณะคนละองค์กร เราก็ อาจจะมีระยะห่าง อาจจะมีระยะห่าง อาจจะมีการ มองเห็นชัดว่าคนละแนวทางกันแต่ยังอยู่บนถนนสายใหญ่ด้วยกัน ก็ขอความเห็นใจ ในทุกฝ่ายว่าอย่าขยายความขัดแย้งเพราะนี่คือความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ในหมู่ประชาชนนะคะ เรื่องส่วนตัวบางเรื่องก็ไม่จริง บางเรื่องก็เป็นการให้ร้ายป้ายสี บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะฮะ หรือเป็นบางเรื่องเป็นเรื่องเข้าใจผิด นะฮะ และเราต้องยอมรับความจริงว่า ในกลุ่มระบอบอำมาตย์เขาก็ต้องการให้เรา ทะเลาะกันอยู่แล้ว นี่ไม่ต้องพูดเรื่อง อามิสสินจ้างหรือเรื่องอื่น เอาแค่ว่า เขาก็อยากให้เราทะเลาะกันอยู่แล้ว มีอยู่บางครั้ง คำให้สัมภาษณ์ ของตัวดิฉันเองยังปรากฏว่าที่เขียนออกมานั้น ในหน้า ข่าวยังไม่จริงด้วยซ้ำ ในหัวข้อเกี่ยวข้องกับกลุ่มต่างๆยกตัวอย่างเช่นพูดถึงกลุ่ม1 2 3ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวสำนักพิมพ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับเราเขาไม่ใช่อยู่ข้างเดียวกับเราเขาอยู่ข้างคนละข้าง เขาเอาคำถามซึ่งเขากล่าวร้าย เช่น กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสาม เป็นพวก อะไรใช้คำพูดรุนแรงสักหน่อยดิฉันไม่อยากจะพูดถึง อาจจะเป็นพวกก่อความรุนแรง หรือพวกล้มสถาบันเขาใช้คำพูดของเขา มาตั้งคำถามเรา เวลาเราตอบเราตอบอีกอย่างนึงแต่เวลาเขาเขียนเขาก็เอาคำถามเขามาใส่ในคำตอบกลายเป็นว่าเราเนี่ย ไปกล่าวร้าย เพื่อนเรากันเองอันนี้ดิฉันก็ต้องแจ้งให้ทราบว่า เรา ขอปฏิเสธว่ามันไม่จริงแต่มันก็เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะไม่ใช่สื่อ ที่อยู่ข้างเรา ไม่ใช่สื่อที่อยู่ข้างเราเพราะนั้นเป็นสื่อเมื่อเป็นสื่อที่อยู่ข้างปฏิปักษ์ เมื่อกี้พี่น้องเห็นเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ที่อยู่ในแผนผัง ในนั้นเครือข่ายระบอบอำมาตย์มีสื่อด้วยนะคะ มีนักวิชาการพี่น้องก็เห็นว่านักวิชาการบางคนที่มานั่งพูดในสื่อ ของรัฐที่ให้ร้ายป้ายสีเราตลอด คือใช้ทั้งนักวิชาการใช้ทั้งสื่อเล่นงานเรา เพราะฉะนั้นเขาทำได้ทุกอย่าง เขาทำได้ทุกอย่าง คำถามก็คือเราต้องแยกมิตรแยกศัตรูให้ได้ว่าใครเป็นฝั่งเราใครที่ไม่ใช่ และเราต้องไม่ขยายความขัดแย้งในฝ่ายประชาชน และเราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝั่งใดๆนะฮะและเราต้องคุยกันเองสอบถามกันเองว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรเพราะบางเรื่องมันไม่จริง บางเรื่องมันไม่จริง อย่างเช่นการที่เขาตัดต่อเทปของพวกเราบางคน นะฮะทำให้เสมือนหนึ่งว่า เป็นผู้ก่อการร้ายทำให้เสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้เผาบ้านเผาเมืองตัดต่อเทปยังตัดต่อได้เปลี่ยนแปลงคำพูดตัดตอนนะฮะเอาคำถามมาใส่เป็นคำตอบ ทั้งนั้นที่ มันไม่ใช่คำพูดของฝั่งเรา มันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่า ในความขัดแย้งในฝ่ายประชาชนนั้น ต้องมีความ สามารถในการจำแนกมิตรจำแนกศัตรูอย่าขยาย นี่เขาเรียกว่าฝ่ายประชาชนคนละองค์กร ต่อมาเราใช้คำพูดที่ว่า ความขัดแย้ง ภายในองค์กรของประชาชน ยิ่งหนักเข้าไปอีก องค์กรใดคือในระหว่างองค์กรของฝ่ายประชาชนด้วยกัน เขาก็มีอยากให้มีความขัดแย้ง คืออาจจะมีความขัดแย้งระดับหนึ่ง ในวิธีการทำงานหรือในการที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรนำ ยกตัวอย่างเช่นนปช.มันพัฒนาการมานานจากแกนนำธรรมชาติมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นองค์กรที่ใหญ่ แกนนำก็ยังมาจากส่วนต่างๆก็ยังเป็นแกนนำเดิมหรือเพิ่มเข้ามาบ้างแต่คนชุดใหม่ๆเข้ามา ไม่ทันเข้ามาไม่ได้เขาก็ต้องตั้งกลุ่มของเขาเองเป็นชื่อกลุ่มต่างๆซึ่งเราไม่รู้ถ้าสู้ไปยาว อีก 4-5 ปีก็อาจจะรวมเป็นองค์กรใหม่อีกก็ได้ แต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ได้รวมเป็นองค์กรเดียวกันในระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างเติบโตก็เป็นคนละองค์กรแต่อยู่ในฝ่ายประชาชนด้วยกัน เช่นนี้เราก็ไม่ต้องขยายความขัดแย้ง เพราะว่ามันทำให้อำนาจการต่อรองประชาชนเสียหายเหมือนที่เกิดขึ้นตอน 14 ตุลา และนักเรียนนักศึกษาไม่เคย ลุกขึ้นมาได้อีกเลย ถูกทำลาย ด้วยวิธีการแยบยล หลังจากนั้นต่อมา มีหลายเรื่องแต่ว่ามันไม่เข้ากับหัวข้อตอนนี้นะคะ จึงขอก้าวข้ามมาว่าภายในองค์กร เอง นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าภายในกลุ่ม 24 มิถุนาเอง ภายในกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงเองภายในกลุ่มนปช.เอง นะคะ ก็ยิ่งเป็นองค์กรยิ่งมีข้อเรียกร้องสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะก้าวข้ามคำว่า แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เมื่อการต่อสู้เข้มข้นขึ้นหนึ่ง หรือเมื่อได้รับชัยชนะระดับหนึ่ง เมื่อการต่อสู้เข้มข้นจำเป็นต้องต่อสู้ในแนวทางหนทางใดหนทางหนึ่ง ให้มันขาดไปเลย เช่นคุณจะต่อสู้หนทางแบบไหน นะ หรือว่า <coughs> เลือกใช้ยุทธวิธีใดอันนี้ เป็นการต่อสู้ภายในองค์กร ที่จะต้องเข้มข้น เบ็ดเสร็จเด็ดขาดภายในองค์กรมีมติแล้วจากนั้นก็ รับรอง และทุกคนปฏิบัติตาม นะฮะนี่จึงจะเป็นการนำรวมหมู่ที่แท้จริงก็คือต้องยอมรับมติ ไม่มีการแหกมติ นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต่อสู้สันติวิธี จะไม่มีการแหกมติเป็นอย่างอื่น ถ้ามีการแหกมติเป็นอย่างอื่น ถ้ามี นะฮะหรือว่าไปล่วงรู้ ว่ามีกลุ่มอื่นมีแล้วพัวพันหรือเปล่า เช่นนี้นี่ยกตัวอย่าง ในเรื่องแนวทางหนทางต้องขาดชัดเจน นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไม่ได้ นะฮะอันนี้นี่หมายถึง ปัญหาแนวทางหนทางในองค์กร ต้องชัดเจน นะฮะ แต่ว่าการขับเคลื่อนต้องเป็นเอกภาพ ต้องเป็นเอกภาพมาจากมติเพราะฉะนั้น การที่ภายในองค์กร นะฮะมีความขัดแย้ง ก็จะทำให้องค์กรนั้นๆถูกทำลาย ถูกแยกสลาย แต่ความขัดแย้งถ้าเป็นความขัดแย้งภายในองค์กรแล้วจัดการปัญหาถูก เราองค์กรนั้นก็พัฒนา นะฮะพัฒนาต่อไปได้เพราะฉะนั้นความขัดแย้งภายในองค์กร นะฮะของการต่อสู้ของประชาชนถ้าเราจัดการถูกก็พัฒนาได้ ซึ่งเราพยายามทำอยู่ ขณะนี้เราก็คือหลายๆคนช่วยกันทำอยู่เพื่อที่จะทำให้พัฒนา และ น่าจะเข้มแข็ง คือฝ่ายศัตรูดีใจมากขณะนี้นะท่านไปดูบทความ นะฮะของคอลัมนิสต์จะเป็น ASTV เป็นของ Nation ฝ่ายการเมืองกรุงเทพธุรกิจหรือส่วนอื่นหรือ Post Today Post Today ต้องยอมรับความจริงว่า ฝ่ายการเมืองเป็นฝ่ายที่มาจากกรมนทั้งสิ้น นะฮะ ผู้ที่เกษียณมาจากกรมนหรือผู้ที่ยังทำงานอยู่ส่วนหนึ่ง ส่วนเนชั่นอันนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ปิด ส่วนเนชั่นนะเป็นปฏิปักษ์ อยู่ในเครือข่ายระบอบอำมาตย์เป็นปฏิปักษ์กับ พรรคการเมืองของคุณทักษิณเป็นปฏิปักษ์กับเสื้อแดงนั้นชัดเจน แต่ไม่ใช่ว่าคนในเนชั่นทุกคนนะฮะอันนี้เราต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อนะฮะหลายๆท่าน ก็เข้าใจ เพียงแต่เรามองแนวโน้มใหญ่ ของ สื่อ ที่มาที่ไป ที่มาที่ไป ผลประโยชน์ เพราะไม่มีสื่อไหนอิสระไม่มี สื่อในยุคทุนนิยม ก็ต้องสังกัดค่าย สังกัดทุนเหมือนกัน สื่อเหล่านี้จะยิ่งขยายความขัดแย้ง ในฝ่ายภาคประชาชนและวิเคราะห์ไปใหญ่ และหลายคนเขาก็ยิ้มกริ่ม ดีอกดีใจ เราในฝ่ายประชาชนอย่าให้เขายิ้มกริ่มเลย เราต้องทำให้เกิดพลังบวกในฝ่ายประชาชนให้ได้ ความขัดแย้งอันนี้ เราสามารถยกระดับพัฒนาได้ แล้วก็ในครั้งต่อๆไปดิฉันก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เราเข้มแข็ง นะฮะ เราจะสร้างความเข้มแข็งและเติบใหญ่อย่างไร เมื่อเรารู้ว่าเราเริ่มมีปัจจัยของความพ่ายแพ้ เมื่อเราชัยชนะได้ชัยชนะจากการเลือกตั้ง เราก็มีปัจจัยความพ่ายแพ้เกิดขึ้นทันทีดังที่แดนได้บอก เพราะชัยชนะมันจะคู่มากับความพ่ายแพ้ แต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ไหน และมีปัจจัยความพ่ายแพ้ที่จุดใด เราก็แปรเปลี่ยนให้มันเป็นชัยชนะให้ได้ และเราจะทำ ท่านไม่ต้องยิ้มเยาะ นะฮะท่านไม่ต้องยิ้มเยาะเพราะคนเสื้อแดงมีวุฒิภาวะผ่านมาพอสมควร เราจะมาจับมือร่วมกันที่จะทำให้ความขัดแย้งนี้ กลายเป็นพลังบวกกลายเป็นปัจจัยแห่งชัยชนะให้ได้ ยิ่งเรามองเห็นปัญหามากเท่าไหร่ยิ่งมองเห็นรากเหง้าปัญหาเท่าไหร่ ยิ่งมองเห็นที่มาของปัจจัย ของความขัดแย้ง มากขึ้นเรื่อยๆเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ดีขึ้นเพียงนั้นและจะทำให้คนของเราในทุกภาคส่วนในคนเสื้อแดงเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่คือ การพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาแต่อยากจะมีเรื่องดีๆทิ้งท้าย ไว้นะคะว่า วันก่อนนี้เพิ่งไป งาน ในช่วงนี้ หลังจาก คือก่อนเลือกตั้งก็มีคนต่างประเทศมาพบหาพูดคุยกันบ่อยหลายๆคนก็รู้จักกัน แต่ล่าสุดไม่ทราบว่ามีภาพออกมาหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเป็นวันหลังไปในงานวันชาติฝรั่งเศส นะคะ ไปในงานวันชาติฝรั่งเศส ท่านทูตฝรั่งเศสเคยเชิญดิฉันกับ เคยเชิญนปช.ไปและดิฉันได้เคยไปพบ ที่สถานทูตฝรั่งที่บ้านท่าน พร้อมกับคุณก่อแก้วแล้วพอวันชาติฝรั่งเศสท่านก็เชิญไป และเราได้พบทูตและคนต่างประเทศมากมายในงานวันชาติฝรั่งเศสเนี่ย ในวันที่14นะคะที่ผ่านมาเป็นวันทลายคุกบาสติล นะคะและเพลงชาติฝรั่งเศสก็เป็นเพลงของ มาร์ชของธรรมศาสตร์ ด้วยนะคะ ท่านได้พูดปราศัยในงาน สั้น แล้วก็สนับสนุนขบวนการประชาธิปไตย นะคะโดยเฉพาะของประเทศไทยมากเป็นปาฐกถาสั้นๆที่ประทับใจมาก ดิฉันดีใจแทนคนเสื้อแดงและประชาชนไทยเพราะว่า ท่านทูตฝรั่งเศสได้ฝากความหวังไว้จากกับผลการเลือกตั้งและอนาคตประชาธิปไตยประเทศไทย และท่านได้พบกับหลายประเทศ นะฮะหลายประเทศเพราะฉะนั้นก็ อยากจะ มีความหวังที่ดีว่าสังคมโลกเนี่ย เขาได้ สนใจเอาใจช่วย นะฮะ มหาอำนาจทั้งหลายก็เอาใจช่วยเขาไม่อยากให้มี การรัฐประหารอีกแต่ว่าในวันนั้นดิฉันได้พูดกับเขามากๆคืออะไร ท่านต้องช่วยกันระวังอย่าให้มีองซานซูจีคนที่สองในเอเชียนะ ดิฉันไม่ต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นองซานซูจีคนที่สอง เพราะองซานซูจีคนที่หนึ่งชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายแต่จัดรัฐบาลไม่ได้ และเผด็จการทหารครอบงำนับแต่บัดนั้นจนบัดนี้ ดิฉันก็ได้พูดกับเขาว่า ไม่ต้องการให้เห็นองซานซูจีคนที่สองในประเทศไทย และ ถ้าฉะนั้น อย่าถามถึงอนาคตประเทศไทยเวลาเขาตั้งคำถามถามว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไร คือถามเป็นคำถามคลุมๆดิฉันก็ถามว่าคุณถามประเทศไทย หรือถามเรื่องคนเสื้อแดงเขาบอกว่าทั้งสองอย่าง ดิฉันก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้ามีองซานซูจีคนที่สอง ถ้า พรรคที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามามาก ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ อนาคตประเทศไทยและอนาคตคนเสื้อแดง ไม่มีเสถียรภาพไม่แน่นอนดิฉันตอบไม่ได้ เพราะดิฉันไม่ใช่เจ้าของคนเสื้อแดง ดิฉันไม่ใช่เจ้าของคนเสื้อแดง และดิฉันยังคาดไม่ถูกว่าคนเสื้อแดงจะคิดอย่างไร แม้ว่าจะดำรงตำแหน่งประธานนปช.อยู่ในขณะนี้ ในระยะเวลานี้ ก็ตามตอบแทนไม่ได้เพราะคนเสื้อแดง ไม่มีใครเป็นเจ้าของและเขาผ่านการต่อสู้มานานเพราะฉะนั้นดิฉันก็ตอบไปว่าดิฉันคาดเดาไม่ได้ตอบได้อย่างเดียวว่าขณะนี้เขาตอบรับว่าชาร์จแบตเตอรี่กันอยู่ วันนี้จึงขอจบเพียงแค่นี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เราคนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน
พรางพรายแสง ด วงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ มิไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกยากวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง